เตรียมสอบครูผู้ช่วยปี หกเจ็ด นักจิตวิทยาคนสำคัญที่ควรรู้ หนึ่ง เอ็ดเวิร์ด ลีทอนไดบิดาแห่งจิตวิทยาการศึกษา เป็นผู้คิดทฤษฎี Connectionism ที่เชื่อว่าการเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้จากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองที่เรียกว่า เอส อาร์ Model เขาทดลองเอาแมวหิวโซใส่ในกรง ซึ่งข้างนอกกรงจะมีอาหารทิ้งไว้ให้แมวเห็น ในกรงมีเชือกซึ่งปลายข้างหนึ่งผูกกับบานประตูไว้ ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งเมื่อถูกดึงจะทำให้ประตูเปิด แล้วคอยสังเกตพฤติกรรมของแมว จนค้นพบว่าแมวพยายามลองผิดลองถูกหลายๆวิธีที่จะเปิดประตู เพื่อให้ได้กินอาหาร สุดท้ายแมวก็ได้กินอาหารสมใจ สอง ซิกมันฟรอยด์บิดาแห่งจิตวิเคราะห์ แบ่งการทำงานของจิตมนุษย์ออกเป็นสามระดับคือ หนึ่ง จิตสำนึก สอง จิตกึ่งสำนึก สาม จิตไร้สำนึก ในส่วนของการพัฒนาบุคลิกภาพแบ่งโครงสร้างของจิตออกเป็น สาม องค์ประกอบคือ หนึ่ง ไอ ดี หรืออิททำงานในจิตไร้สำนึกไม่มีเหตุผลไม่รู้ผิดชอบชั่วดี สอง อีโก้มีการใช้เหตุผล สาม ซูเปอร์อีโก้มีความรู้ผิดชอบชั่วดี สาม จอห์นโบดัสวอตสัน บิดาแห่งจิตวิทยาพฤติกรรม วัตสันเป็นผู้ก่อตั้งแนวคิดพฤติกรรมนิยม ซึ่งเน้นการศึกษาพฤติกรรมที่สังเกตได้ของมนุษย์โดยไม่สนใจกระบวนการทางจิตภายใน เขาเชื่อว่าพฤติกรรมมนุษย์เป็นผลมาจากการเรียนรู้ผ่านการวางเงื่อนไข การทดลองที่โด่งดังที่สุดของเขาคือการทดลองหนูน้อยอัลเบิร์ต เขาต้องการศึกษาว่าสามารถสร้างเงื่อนไขให้เด็กกลัว สิ่งเร้าที่ไม่น่ากลัวโดยธรรมชาติได้อย่างไร เขาเลือกเด็กชายวัย สิบเอ็ด เดือนชื่ออัลเบิร์ต วอตสันเริ่มต้นด้วยการจับคู่หนูขาวกับเสียงระฆังดังหลังจากนั้น เขาจับคู่หนูขาวกับไฟฟ้าช็อต อัลเบิร์ตเริ่มกลัวหนูขาว วอตสันสรุปว่าสามารถสร้างเงื่อนไขให้เด็กกลัวสิ่งเร้าที่ไม่น่ากลัวโดยธรรมชาติได้ ทฤษฎีนี้มีอิทธิพลต่อวงการจิตวิทยาอย่างมาก หมดเวลาแล้ว พบกันภาคที่สอง อย่าลืมกดติดตามเราไว้ จะได้ไม่พลาด การสอบครูผู้ช่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ขอบคุณครับ